สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะยำหน่อไม้แห้งนะคะ วันนี้จะยำหน่อไม้แห้ง อันนี้กระเทียมเจียว เราเจียวเองเนาะทุกคน เราใส่กระเทียมเจียว ใส่ถั่วเน่ากับพริกป่นนะคะ ยำหน่อไม้แห้ง คั่วกระเทียมให้หอมแล้วก็เอาถั่วเน่าลงไปนะคะ เฮ็ดหน่อโกฮากูก็ฮามันในเฮาขาวเฮ็ดหน่อแห้งโอในฮะเนาะ กระเทียมเจียวเฮาก็ไหลเอานะฮะเนาะเฮาก็ใส่ถั่วเน่าผองลงกว่าฮะ ในถั่วเน่าผองเฮาก็แต่มีแต่หมักพริกได้ฮะเนาะ กูมันก็เปิ้นเตเฮ็ดหน่อโกเปิ้นเตใส่ปลา มะเขือส้มนะฮะเนาะมันในเฮามีมะเขือส้มเฮาก็เลยได้ใส่นะฮะเนาะ เขาก็เอาหนองลงกว่าฮะอันนี้เป็นหน่อแห้งค่ะเนาะหน่อแห้งเอามาต้มก่อน นี่เป็นหน่อแห้งนะคะ ทุกคนเอามาต้มให้มันนิ่มก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเอามายำ แล้วก็ใส่ มันจะมีต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็หอมแดงใส่ลงไป นี่ผงชูรสนะคะ ตามใจชอบนะคะ ใครชอบเยอะก็ใส่เยอะ ใครชอบน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็ใส่เกลือ นี่นะคะ เกลือนี่ใส่ไปทีละนิดก่อนเนาะ มันจะทำให้เค็ม ถ้าเค็มแล้วมันแก้ยากเนาะ แบบยำแบบนี้ ใส่งาก็ได้นะคะ งาที่เรา เอามาคั่วแล้วมาป่นนะเนาะ ยำหน่อนะคะ ถ้าภาษาไทยใหญ่เราเรียกว่าหน่อกู ไหนคะเนาะ อันนี้เราก็บอกว่ายำหน่อแห้ง ถ้าหน้าหน่อไม้นะคะ เราก็ไปเอาหน่อไม้ที่แบบหน่อไม้ ดิบแล้วก็มาต้มให้มันสุกนิดนึง แล้วก็ มาทำเป็นเส้นๆแล้วตากแห้งไว้นะคะ กินได้นาน อันนี้แม่ส่งมาให้นะคะ แล้วก็อยู่ที่ประเทศไทยที่แม่แล้วก็อยู่ที่ราชานแม่ก็ทำส่งมาให้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ กินกับข้าวนึ่งหรือข้าวเปล่าร้อนๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวคุณแม่ชิมมันนะคะ ไม่ต้องถ่ายให้แม่หรอก
เอาให้ถ่ายไหม
อันนี้ชิมดูนะคะ อร่อยค่ะ ครบทุกรส จัดใส่จานเลย จัดใส่จานพร้อมรับประทาน ว้าวค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ น่ารับประทานมากๆ ทานข้าวด้วยกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ